สวัสดีชาวเพจทุกคนนะครับ พบกับผมนะฮะช่างพจน์นะครับ วันนี้ถ่ายแบบถือเองถือเองถ่ายเองอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวชุด ห้าสิบสาม นะครับ ชุด ห้าสิบสาม เปิดแสงหน่อยไป ชุด ห้าสิบสาม ชุดนี้ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอ่อ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดีกว่า อืมขึ้นรูปให้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ทีละอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวนะกลับกล้องมานะครับ ลุยนะฮะ ฝาสูบนะครับ เป็นฝาแท้ วาล์วแท้นะครับ ฝาแท้ วาล์วแท้ ใหม่เบิกนะครับ เบิก Honda วาล์วแท้ กลึงนะครับ กลึง กลึงไล่เบา แล้วก็กลึงเงานะครับ ให้มัน ให้มันดูเบาแล้วก็ดูสวยด้วยแหละ เออ สวยด้วยครับ ทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ ทั้ง ไอ ดี ไอเสียเลย ไอเสียก็ทำนะครับ ฝาครับ ฝาแท้ขยาย port ทำ port ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ฝาเนี่ยเป็นฝาแท้นะครับ แต่วาล์วเดิมก็จริงนะครับ แต่สูตรของผมนะฮะจะมีการขยาย ขยายบาร์ ขยายบาร์ ให้มันมีความกว้างขึ้นเพื่อ เพื่อที่จะดูดได้ดีขึ้นนะ แล้วก็สูตรของผมอีกอย่างนึงก็คือเรื่องการจิกเบ้านะครับ การจิกเบ้าเนี่ย จะมีองศาที่ผมคิดว่ามัน มันโอเคสุดนะครับ ในการไล่แรงอัดให้แคมของผมมันวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แรงอัดนะครับ เบ้าแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ในชุดก็จะมีสะพานโซ่ไปให้นะครับสำหรับรถบางคันที่แบบใช้มานาน ใช้มานานแล้วมีปัญหาเรื่องเสียงโซ่ดัง อ่า ผมก็จัดสะพานไปให้เพื่อไว้แก้ปัญหาด้วย แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็กดคลัตช์นะครับ กดคลัตช์แต่ง นะครับ รถ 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 ร้อยสิบ ไอ เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผ้าคลัตช์มันจะไม่ค่อยหมดหรอก หมดยาก หมดยากมาก ถ้าหมดคือรถคุณนี่คือใช้สมบุกสมบันสุดเลย ใช้แบบโคตรสุดเลยพูดง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นใส่กด ใส่กดคลัตช์แต่งอ่ะพอเหลือนะครับ เอ่อ แล้วก็ชุดนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งเนี่ย ก็คือถ้ารถคุณเป็นสตาร์ทเท้าหรือเป็นสตาร์ทมือบอกได้เลยนะครับ ไม่มีการเพิ่มเงินนะครับ ราคาเดียวกันเลยนะครับผม อ่า ประเก็นตีเสื้อก็เป็นประเก็นตีเสื้อแท้นะครับ บูทแคมนะครับ ลูกสูบนะครับ ผมใช้เป็นลูกสูบแอร์นะครับ หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ หลบวาล์วให้เรียบร้อย แล้วก็มีการแต่งด้าน ด้าน ด้านบนด้าน ไอ ดี นะครับ ด้าน ไอ ดี คือตรงนี้คือหลบข้อเหวี่ยงนะครับ หลบข้อเหวี่ยงนะครับ ไอเสียไม่ทำเพื่อเป็นการประคองนะครับ อืม ลูกสูบผมก็จะใช้ไม่เหมือนเขาหน่อยนะครับ ใช้ไม่เหมือนเขาหน่อยก็คือแบบ ก็คือเป็นลูกแอร์ ถามว่าเหมือนใช้ลูกตามตลาดทั่วไปที่มันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ตาม ตามเพจทั่วไปเว็บทั่วไปอ่ะ พูดง่ายๆ <laughs> จะพูดไงดีนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ แต่ผมก็จะเอาตัวนี้ขึ้นมานะผมสร้างตัวนี้ขึ้นมา ผมใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อสร้างความแตกต่าง เออ สร้างความแตกต่างให้กับตัวเอง ก็คือเหมือนสร้างเอกลักษณ์อ่ะ เออ เหมือนสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองนะครับ ก็คือสร้างจุดขายด้วยแหละ แล้วก็นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม ต่อไปก็เป็นเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบ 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 โอ้ย ครับ เสื้อสูบก็ประมาณนี้นะครับ ปอกสวยๆเลย นะครับ ปอกสวย นะครับ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ดี นะครับ อ่า ประมาณนี้โอเคโอเค ค่อยถ่ายไปนะครับแคม นะ P P O J โฟร์ นะครับ เออ โอเค เออแล้วในชุดนี้จะมีประเก็นทองแดงให้อีกนะครับประเก็นทองแดงให้อีกอันนี้ผมลืมหยิบมาวะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบให้ดูนะครับเดี๋ยวไปหยิบให้ดู ปิ้งอ่ะ ประเก็นทองแดงนะครับประเก็นทองแดงสำหรับชุดที่เออผมสั่งกับฝาไปใส่กับฝาไปนะครับสำหรับแคมตรงสเปคเพื่อเรียกกำลังอัดนะครับผมจะใช้ผมจะ <laughs> ผมจะใช้ ผมจะใช้ประเก็นที่มีความบางลงมานะครับคือระดับประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม เพื่อให้กำลังอัดที่พอดีเพื่อให้แคมเราอ่ะใช้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือผมเซตไว้ให้แล้วผมทดสอบมาหมดแล้วนะครับว่าจบที่แบบนี้นะครับเออจบที่แบบนี้คือใส่ได้เลยประกอบได้เลยไม่ชนแน่นอนนะครับผมผมใส่มาหมดแล้วก็คือใช้ได้น้ำมันเก้าหนึ่งเก้าห้าหัวฉีดปกติทั่วไปนะครับ เออถามว่าเซตหัวนี้ใช้ อี แปดห้า ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ อี แปดห้า อาจจะมีการเพิ่มแรงอัดโดยการเอาประเก็นฝาออกนะครับประเก็นฝาออกอาจเพิ่มกำลังอัดขึ้นมานะครับผม อ่ะโอเค ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจชุดนี้ก็ทักมาทางเพจได้เลยนะครับผมผมก็จะจัดให้ตามนี้เลยนะครับราคาโอนคือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมค่าส่งนะครับถ้าปลายทางนะครับจะเป็นราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ บวกส่งปลายทางสองร้อยห้าสิบนะครับเพิ่มให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าค่าส่งผมก็โดนขนส่งคิดเพิ่มเหมือนกันหักหักเปอร์เซ็นต์ของผมเหมือนกันนะครับแต่สั่งของปลายทางต้องรับของจริงนะครับรับของจริงอย่าอย่าสั่งเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นคือสั่งไปผมก็เสียตังค์นะครับอยู่ๆผมเอาตังค์ทิ้งไม่ไม่ได้นะครับใจเขาใจเราเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเออคุณอยากได้ปลายทางผมก็ส่งของให้อยากส่งของให้ไวๆนะครับคุณอยากได้ผมมั่นใจคุณมั่นใจคุณไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจของผมเนี่ยคุณสั่งปลายทางไปขอให้รับนะขอให้รับอย่าอย่าเล่นนะไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับผมโอเคเพราะมันเป็นตังจริงผมเสียไปจริงถึงผมทวงพวกคุณอ่ะผมไม่ไปถึงบ้านเงี้ยพวกคุณก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรถ้าคุณเกรียนอ่ะคุณเกรียนผมก็แจ้งความผมแจ้งแน่นอนนะครับผมแจ้งถ้าใครกวนนะกวนตีน <laughs> ใครกวนตีนผมแจ้งแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวชุดไหนนะครับอยากให้ผมรีวิวชุดไหนนะครับก็ก็ทักมาทางเพจได้เลยอยากให้รีวิวแบบจะๆเน้นๆเน้นๆเลยเน้นๆแบบนี้นะครับก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้อย่างแจ่มนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณชาวเพจทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจนี้ด้วยแล้วก็ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย